สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม เอ เค เอ เมามาโมสเตตัสแตะขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับอ่ะวันนี้วันที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่เนี่ยครับเป็นวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า นะครับนะยังเหลือเวลาเทรดหุ้นเนี่ยอีกหนึ่งวันก็คือวันพรุ่งนี้นะครับผมอ่า กว่าผมจะ edit แล้วก็กว่าจะอัพก็ไปเจอกันวันอาทิตย์เหมือนเดิมนะครับนะ เพียงแค่อัดคลิปเร็วขึ้นแค่นั้นเอง อ่ะสำหรับอาทิตย์นี้นะครับจะมีอยู่ สี่ อี พี นะครับผม อี พี แรกนะครับ อี พี ที่ หกร้อยเก้าสิบเอ็ด เป็น Forex นะครับ อี พี ที่เรากำลังจะคุยกันอยู่เนี่ยนะครับผม นะก็มีเงินอ่าดอลลาร์เทียบกับบาทนะครับทองคำเทียบกับ ยู เอส ดอลลาร์ Bitcoin เทียบกับ ยู เอส ดอลลาร์เนาะแล้วก็เป็นหุ้นเพื่อนขอนะครับ คุณอ่าไพฑูรย์นะครับขอเข้ามานะครับ โปรเอ็น แล้วก็ บี วาย ดี โมโนนี่เป็นคุณโรนินนะครับแล้วก็กราฟนี่ผมแนะนำให้ อ่า แล้วก็ เซตเดิมสำหรับอาทิตย์ที่แล้วนะครับที่คุณรัศมีก็ขอเข้ามาขอเข้ามาต่อนะครับนะก็จะเป็น ฮาน่า เค ซี อี นะครับแล้วก็ ไอ บี แอล ส่วน ซี พี โอ นี่ผมแนะนำเนาะแล้วก็ อี พี สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น อี เอ Just บี ที เอส แล้วก็ เอ เอ วี นะครับเซตนี้ก็เดี๋ยวมาอัปเดตต่อเนื่องนะครับอ่า อาทิตย์นี้ต้องบอกว่าสามวันแรกนี่รับเต็มๆนะฮะ <laughs> อ่ะกลับมาที่ อี พี ที่หกร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับ Forex นะครับอ่าเรามาเริ่มกันเลยเรามาเริ่มกันดูที่ อ่า USD เทียบกับไทยบาทก็ ไม้สามผมบอกเลยนะว่าผมเข้าที่เดิมก็คือเข้าตรงนี้นะฮะแถวสามสิบสองจุด สี่หนึ่งสองนะครับผมก็เปิดบายขึ้นไปนะครับแล้วก็โดนเรียบร้อยแท่งนี้นะฮะ ไม้นี้เป็นไม้ที่สามแล้วนะ อืม ก็ลบเหมือนเดิมเลยนะครับ นะ ก็เจอไปแถววันที่วันที่ห้ากันยานะครับลบโอ้โห สถิติไม่ค่อยดีเลยนะฮะ สำหรับ USD เนี่ย สถิตินี่ไม่ดีเลย โอ้ ก็คือเจอไป ตั้งแต่วันที่ห้าแล้วนะครับ อืมแต่เพิ่งได้มาอัพคลิปไง อ่า ไม้ที่สามเรียบร้อยเจอแล้วฮะ โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังคุยอยู่ไม้ที่สี่ นะครับ ตอนนี้เนี่ยซูมเข้ามานะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ราคาของอ่า ยู เอส ดี เนี่ยเทียบกับเงินบาทเนี่ย ปรับตัวขึ้นมาก็คือก่อนหน้าเนี่ยอย่างวันที่วันที่วันที่เก้ากันยานะครับ แล้วก็วันที่สิบเจ็ดกันยาเนี่ย ก็คือบาทเนี่ยแข็งลงมาแถวๆ สามสิบเอ็ดจุดห้า เลยนะ อืม ตอนนี้ก็น่าจะมีการ อ่า ธนาคารกลางนะครับ ก็น่าจะมีการแก้เกม อ่า ฮอตมันนี่นู่นนี่นั่น นะครับ เข้ามาบ้างนะ ก็ตอนนี้ก็บาทก็เริ่มกลับไปอ่อนแล้วแหละนะครับผม แต่ก็ต้องรอดูว่า มันจะอยู่ได้สักกี่น้ำ แต่ครับแต่ แต่ถึงกระนั้นนะครับผม ผมก็จะทำการ เปิดสถานะเลยนะครับ เออ คือมันแข็งแบบแข็งเกินไปอ่ะ อืม แข็งอย่างเงี้ยธุรกิจส่งออกเนี่ย มันอยู่กันไม่ได้นะครับ ยังไงซะต้อง อ่า ธนาคารกลางเนี่ยนะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย อ่า ต้อง ต้องมีการแทรกแซงบ้างนะครับ เพื่อให้ธุรกิจส่งออกเนี่ย ยังคงสะ อ่า ไม่ ไม่ ไม่ขาดทุนทั้ง อ่า ภาษีของ อ่า ทางฝั่งสหรัฐ แล้วก็ค่า เอฟ เอ็กซ์ อีกนะครับ อ่า ส่งของออกไปก็เจอภาษีนำเข้าใช่ไหม พอจะเอาเงินกลับมาก็ขาดทุน เอฟ เอ็กซ์ อีก โอ้ย นะฮะ มัน มันไม่ไหวนะครับ <laughs> เจอสถานการณ์อย่างนี้นะฮะ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ ผมว่าน่าจะมีการแทรกแซงเข้ามาแล้วแหละนะครับ น่าจะมีการ ทำอะไรบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูซิ ตลาดเงินบาทนะครับ แกว่งไซเวย์ อืม อืม ไม่มีอะไรน่าสนใจสักเท่าไหร่ อ่ะ ซูมเข้ามา เพราะฉะนั้นแท่งนี้เราเข้าไปเลยนะครับ แล้วเรามาตัดขาดทุนตรงไหนตรงนี้ อ่า บริเวณนี้เนี่ย เขาเคยมาหยุดแล้วสองครั้ง อ่า เนี่ยรอบนี้นะครับ ของวันนี้ลงมาแล้วเอาอยู่ โซนโซนนี้นะครับ ซูมเข้ามา เนี่ย อ่า นะครับ วันนี้ทั้งวันเนี่ยถ้า อ่า ยู เอส ดี เทียบกับไทยเนี่ยบาทไทยเนี่ยถ้าเกิดกลับมาแถวสามสิบสอง สามสิบสองบาทเนี่ย แท่งนี้จะเป็นแท่งแดงทันทีก็คือมันก็สมควรที่จะปิดสถานะนะครับอืม อ่า ถ้าสมมุติว่า ขาดทุนนะครับเราก็จะขาดทุนอยู่ที่ ศูนย์จุด เอ่อเดี๋ยวนะ ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ อืม ศูนย์จุดสองศูนย์ จุด ถ้าสมมุติว่าไปถูกทางนะครับเราจะมา take profit ตรงนี้เลย นะ เอาแบบเนื้อเทียนของ จุดสูงสุดตรงนี้ จุดจุดสูงเอ่อจุดที่เขาทำไฮก่อนหน้าอ่า ก็ ถ้าสมมติว่าไปถูกทางเนี่ยเราจะบวกอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่หนึ่งแปด จุดนะ เข้าแล้วนะเปิดแล้วนะ อ่า เปิดนี่แหละราคานี้เลย ตอนนี้เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ มา support อยู่เส้นสีน้ำเงินนะครับ อืม อ่ะเปิดแล้วนะ นะครับ โอ้ยไม่ใช่ เปิดที่ สามสิบสองจุดสองสี่แปด อันนี้เป็นไม้ ไม้สี่แล้วนะ สามสิบสองจุดสามสี่แปด นะครับ ส่วนค่าสเปรดเนี่ย ของแต่ละโบรกที่เพื่อนๆใช้ก็แตกต่างกันไปนะครับผม อ่า อืม อืม โอเค ผมเข้าไปแล้วนะ อ่า แล้วก็มาตัดขาดทุนตรงนี้นะครับผม เอส แอล นะครับ เอส แอล ไม้สี่ อยู่ตรง สามสิบสอง จุด ศูนย์สามสี่ สองจุดศูนย์ สามสี่ อ่ะ อันนี้คือตัดขาดทุนนะ อ่า ส่วน Take Profit นะครับ Take Profit ไม้สี่นะ อ่า เราจะมา Take Profit แถวๆ สามสิบสองจุดหกห้าสาม นะครับ อ่า นี่เลยนะครับ เข้าแล้วนะไม้สี่ตามแผนนี้เลยนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะไปตามแผนเราไหม คือผมมองว่ามันน่าจะยืนได้แหละนะครับ ก็อาจจะใช้เวลาอีกสัก สองถึงสามอาทิตย์
ตกผลึกเทคนิคลับเทพแท่งเทียนอ่ะหนังสือเล่มนี้ผมไปเจอมานะฮะมันจะเป็นสไตล์แบบอ่าการหาจุดเข้าการหาจุดออกนะครับผมโดยการดู pattern ของแท่งเทียนนะครับผมตรงนี้เนี่ยเราสามารถไปเล่น Forex ได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นค่าเงินแล้วก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้กับหุ้นได้ด้วยนะครับอันนี้เขาก็จะให้ดูในอ่า time frame day time frame ชั่วโมงนะครับเราก็สามารถเอาไป adapt ใช้ได้หมดเลยนะครับผมคือ feel มันจะเป็นประมาณแบบดูหน้างานเลยนะครับผมเปิดชาร์ตแล้วก็ดูแท่งเทียนนะครับต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นประโยชน์มากแล้วก็ไม่ควรพลาดนะครับผมอ่าผมทิ้งลิงก์ด้านล่างคลิปแล้วเรียบร้อยนะครับผม
อาจจะใช้เวลาอยู่ประมาณสัก สองถึงสาม อาทิตย์นะครับกว่าจะเดินทางไปถึงก็ประมาณนี้ นะคาดการณ์ว่าคาดการณ์ว่านะครับอ่าเข้าแล้วนะไม้สี่นะครับ อ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวโน้ตไว้หน่อย เอ้า อะไร จาก Wait and See นะครับเราเปิดไม้สี่แล้วอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่จาก Wait and See Wait and See นี่เป็นทองนะครับ อ่ะ อ่ะไม้สี่นะครับก็เป็นบายอยู่นะครับ อ่า โอเค อ้าว อ่า นะ โอเค ทีนี้ตัวต่อไปนะครับ ทองนะครับ เทียบกับ ยู เอส ดี นะ อืม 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 ทองเนี่ย อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย เรา wait and see ไปนะครับ เรา wait and see ไป ใส่ไปแล้วสามไม้นะครับผม ตอนนี้ ได้ไม้เดียวแล้วก็ที่เหลือเสียไปหมดเลยนะครับ เสียสองไม้ มาถึงสถานการณ์ตรงนี้นะครับ เห็นตรงนี้ไหม ที่จริงตรงนี้เนี่ย มันเกิดสัญญาณ bearish แล้วนะ อันนี้ใน time frame day นะ เนี่ย ราคาเนี่ย ขึ้นไปทำ high ใหม่นะครับ แต่ว่า RSI มันย่อลงนะ อันนี้มัน bearish ชัดๆนะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยววัดไปเลยนะฮะ สำหรับ โอ้ย ไม่ใช่ สำหรับทองเทียบกับ ยู เอส ดี นะครับ แต่ไม้นี้เนี่ย ผมจะเซลลงมานะครับ อืม ไม้นี้จะเซลลงมานะ เล่นแบบสั้นๆเลย อ่า เดี๋ยวสักครู่ โอเค เราเปิดตรงนี้เลยนะครับ นะ อ่า อันนี้ไม้สี่เหมือนกัน เปิดตรงที่ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง สามเจ็ดสี่สอง นะครับ จุดสองเจ็ด อืม อันนี้คือราคาเปิดนะครับ ทีนี้ จุดที่ตัดขาดทุน อันนี้เรา เราบาเอยเรา เรา sell นะ อ่า ก็คือ เราเปิดสถานะขายลงมานั่นแหละนะครับผม นะ อันนี้ stop loss นะครับผม ไม้สี่ ตัดขาดทุนไม้สี่ เรามาตัดอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่จุดศูนย์เจ็ดห้า อ่า ไม่ใช่ สามเจ็ด เก้าสี่ จุด ศูนย์เจ็ดห้า อ่ะ อันนี้คือตัดขาดทุนนะ แล้วตรงนี้ก็คือ จุดที่เราจะ take profit นะครับ take profit ไม้สี่ นะครับ อยู่แถว สามพันหกร้อยสี่สิบห้าจุดสี่แปดศูนย์ สามหก สี่ห้า จุด สี่แปดศูนย์ อ่า อันนี้คือไม้สี่แผนไม้สี่นะ เหตุผลนะครับ เหตุผลก็คือใน time frame day เนี่ย RSI เขาทำ bearish แล้วแหละนะครับผม ก็คือ อ่า ดูตรงนี้นะ ดูตรงเมาส์ผมนะครับ ตรงนี้เนี่ย อ่า ราคาของเขาเนี่ย RSI ขึ้นมาทำ high เลยนะครับ แต่ว่าราคา อ่า ในกระดานเนี่ย ในแท่งเทียนเนี่ย มันไปต่อ มันทำ high ใหม่นะครับ แต่ RSI เนี่ย high มันย่อลง ลักษณะตรงนี้ก็คือมันเป็น bearish divergence นะครับผมนะ ก็คือ RSI เนี่ยมันสวนทางกันกับราคาที่เขาไปต่อ เพราะฉะนั้นเราเปิดไม้สีเราเปิด sell นะครับ อ่า นะ เปิดแล้วนะ เดี๋ยวโน้ตไว้หน่อย คราวที่แล้วเรา wait and see อ่า รอบนี้เปิดแล้วนะครับ อืม แต่ว่าไม้นี้นะครับ เรา sell ไปนะครับ อ่า โอเค ไปต่อกันที่ บี ดี ซี เลยนะ ตามแผนนี้เลยนะครับ ก็คือก่อนหน้าเนี่ย ที่จริงผมมองว่าเขาน่าจะจบรอบได้ เนี่ย คือนับมาแล้วแหละ เพื่อนๆไปดูก็ได้ที่ผมนับมาเนี่ย นะ เนี่ย มันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ก็คือมันควรที่จะจบรอบและได้แล้ว แต่เขาก็ยังจะไปต่ออยู่ <laughs> นะ ก็คือเขาทำ symmetrical ก็คือผมนับได้แล้วแหละ A B C D E ก็คือถ้า E มันก็ควรที่จะมีทิศทางที่จะไปต่อนะครับ แต่ symmetrical แบบนี้เนี่ย รอให้เขาเลือกทางก่อนแล้วค่อยเข้า มันจะชัวร์กว่า ซึ่งระหว่างที่มันเลือกทางเนี่ยผมก็เข้าไปก่อนแล้วสามไม้นะครับ นะ ก็ได้หนึ่งไม้และเสียสองไม้ แล้ววันที่มันไปจริงๆเนี่ยผมก็ไม่ได้มาทำคลิป <laughs> เฮ้ยนะ ได้หลายจุดเลยนะเนี่ย ถ้าแบบ เออ มาอัปเดตนะครับ ไม่เป็นไร รอบนี้ก็คือเรามองว่า RSI เฮ้ย แท่งแดงแล้วนะ แท่งแดงแล้วนะ อ่า ก็คือเราเซลลงมาแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวรอดูผลประกอบการอีกทีหนึ่งนะครับ อืม อ่ะ ไปต่อครับที่ บี ดี ซี นะครับผม บี ดี ซี บี ดี ซี อ่า ดูซิเป็นยังไง โอ้ย แท่งยาวเลย แท่งยาว แปด เมตรเลยเนี่ย คือ บี ดี ซี ดูซิคราวที่แล้วไม้สาม ผมเปิดบายเรียบร้อยดี เอออืม เปิดบายไปนะครับ อืม เปิดบายไว้แถวแถวนี้ อ่า เนี่ยไม้สาม ผมโน้ตไว้อยู่ ก็เรียบร้อย ตอนนี้เจอมาอยู่ที่ อ่า เจออยู่ สามพันสี่ร้อยสิบเจ็ด จุด โอ้โห บี ที ซี เรียบร้อย อ่ะ ไม้ที่สามนะครับ ลบนะครับ
อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับผมก็มีหนังสือมาแนะนำนะครับผมอ่าเล่มที่โชว์อยู่เนี่ยเป็นหนังสือที่ผมอ่านจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับกราฟ pattern การนับคลื่น Elliott Wave Small X Wave Large X Wave ที่ผมเปิดกราฟแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆบ่อยๆหรือแม้จะเป็นหนังสือที่เอาไว้ดูพื้นฐานสำหรับหุ้นตัวไหนพื้นฐานดี พื้นฐานไม่ดี ดู ดี อี ยังไง ดูงบกระแสเงินสดยังไง Price Book Value แบบไหนมันดีไม่ดีนะครับผมนะการลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนในความรู้นะครับผมอ่ะลิงก์ด้านล่างเนื้อหาผมแปะลิงก์ทิ้งไว้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเลือกอ่านกันได้นะครับ
อ่ะ คือตอนนี้เนี่ยเราเปลี่ยนมาเป็นเอ่อเอ่อ คือตอนนี้เนี่ยไม้สามเนี่ยเราลบไปแล้ว สามพันสี่ร้อยสิบเจ็ด โอ้โห เออ แล้วก็ทิศทางของ บี ที ซี เนี่ยนะครับผมยังคงเดินหน้าสู่ เส้นทางที่จะ ทำ Oversold นะครับในอนาคต ก็เดี๋ยวรอมาวัดเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ของเขาตอนนี้อยู่แถวๆ หนึ่งแสนหกพันหนึ่งร้อย ห้าสิบสี่ เอ้ย ห้าสิบห้าจุด อืม ก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่ที่จริงจากที่เรานับคลื่นเนี่ย มันควรที่จะไปต่ออีกหน่อยนะ อืม มันถึงจะจบรอบนะครับ มันควรไปต่ออีกหน่อยอ่ะ ที่เรานับตรงนี้เนี่ย มันยังอยู่แถวๆคลื่นสามอยู่เลย อ่า ลงมาทำสี่ คือมันต้องไปคลื่นห้า อย่างน้อยๆมันต้องไปคลื่นห้า อย่างน้อยๆมันต้องเบรกราคาเดิมตรงนี้ แถวๆ อ่า หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันสองร้อยสิบหก เนี่ยนะครับ อืม แต่ไม่เป็นไรนะครับ เรา wait and see ดีกว่านะครับ wait and see ดีกว่าเนาะ เออ อย่างน้อยๆเราก็เปิดมาแล้ว เปิด อ่า ยู เอส ดี นะครับ เทียบกับไทยบาท แล้วก็ ทองเทียบกับ ยู เอส ดี นะ อย่างน้อยๆเราก็เปิดสองสถานะแล้ว บี ที ซี ปิดไว้ก่อน อ่า wait and see ก่อนดีกว่านะครับ นะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง อืม โอเค ประมาณนี้ฮะสำหรับ Forex อี พี แปด นะครับ ก็ คือ บี ที ซี เนี่ยก็ดูดีกว่าเพื่อนแหละ ก็ยังบวกบวกเยอะกว่าเพื่อนอยู่ อ่า ยู เอส ดี ตอนนี้ยังขาดทุนอยู่นะครับ อ่า ทองนี่ก็ยังขาดทุนอยู่ <laughs> เดี๋ยวตามทุนอีกทีหนึ่งนะ อี พี นี้เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค อ่า สิ่งที่ผมกำลังพูดคุยแล้วก็นำเสนออยู่นี้นะครับ ผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำเพื่อนนั้น อ่า เทรดตามแต่อย่างใดนะครับ ผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ใช้วิจารณญาณด้วยนะครับผม อ่า ขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงวอนนะครับ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กันใจด้วยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดสำหรับคลิปนี้ ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวีดัสสวัสดีครับผม